ซื้อเงินสดก็ได้จัดไฟแนนซ์ก็ดีราคาพิเศษ ลดให้เลยเหลือเพียง 359,000 บาท ทุบราคากันไปเลยลดกระหน่ำ Mid-Year Sale เหลือเพียง 339,000 บาท สวัสดีครับ พบกับนัท19ศรีปกรณ์รถมือสองที่คุณวางใจกับช่วงรถเด่นเย็นนี้กันอีกแล้วนะฮะสำหรับใครที่อยากได้รถกระบะไว้ใช้งานนะฮะวันนี้เป็นรถของกระบะสายบรรทุกเลยนะฮะขึ้นชื่ออยู่แล้วนะในเรื่องของงานบรรทุกนะครับแข็งแรงรับน้ำหนักได้ดี จะเป็นรุ่นไหนไปไม่ได้นอกจากเจ้าตัวนี้เลย 2019 NISSAN NAVARA NP300 2.5E King Cab เกียร์ธรรมดาไม่ 40,000 สำหรับใครที่มองหารถกระบะปิกอัพไว้ใช้งานโดยเน้นใช้งานจริงๆเลยนะฮะแล้วโดยเฉพาะเรื่องงานบรรทุกหนักนี่นะครับค่ายนี้ขึ้นชื่อมากเลยนี่ครับเจ้าตัวนี้เลย 2019 NISSAN NAVARA NP300 2.5E King Cab เกียร์ธรรมดาใหม่ 40,000 เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับ วันนี้เป็นรถบ้าน 2 มือดูแลรถดีทั้ง 2 ท่านเลย ตัวนี้เป็น 2.5e รุ่นยอดนิยมแคปเปิดได้เกียร์ธรรมดาเหมาะสำหรับงานบรรทุกจริงๆนะฮะรถใหม่ป้ายแดง 669,000 บาทรับประกันโครงสร้างเหมือนเดิม ไม่มีชนหนัก ไม่มีตัดต่อ ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วม เลขไมล์แท้ๆ 40,000 กิโลเมตร รับประกันซื้อคืนเต็มราคาฮะ วันนี้ฮะรถเพิ่งเข้ามาเมื่อวานนี้เลย อาจจะมีบางจุดที่ยังไม่ได้เก็บสี เดี๋ยวเรามาดูพร้อมกันในคลิปนี้เลยนะสีสันนี่เป็นเจ้าของเดิมให้มาเลยนะครับมา 2.5e กระจังหน้าตรงกลางนะฮะสวยมาก เป็นโครเมียมใหญ่ๆ ด้านในออกสีเทานะครับโลโก้โดดเด่นใหญ่เต็มฝ่ามือเลยนะครับไฟหน้าสวยใสเลยนะครับนี่ยังใสปิ๊งเลยนะฮะ เป็นรถกระบะที่ใช้น้อยนะ 40,000 โลโคมไฟเป็น multi reflector นะฮะตัว E ไม่มีไฟตัดหมอกนะฮะก็จะเป็นฝาพลาสติกเรียบๆไปนะครับ ไฟหน้าสองฝั่งสวยใสใช้ได้เลยนะครับสวยดูดี ด้านล่างเป็นพลาสติกปิดไฟเรียบๆนะครับ ล้างขึ้นมาแล้วครับฝากระโปรงกันก่อนแผลใหญ่ไม่มีนะฮะแต่ว่าดูแล้วรอยขี้นกเยอะเหลือเกิน นะขนมงขนแมวสะเก็ดหินมีกระจัดกระจายหลายจุด ดูแล้วทำให้ดีกว่านะฮะสำหรับชิ้นนี้เพราะว่ารอยค่อนข้างเยอะนะฮะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวชิ้นนี้จบคลิปนี้เอาเข้าอู่สีเก็บให้นะฮะ กันชนก็ดูแล้วน่าจะต้องทำเช่นกัน รอยไม่ใหญ่แต่เยอะ ก็ตามประสารถใช้งานนะฮะฝั่งนี้ก็จะเยอะหน่อยนะฮะโอเคเพราะฉะนั้นจบคลิปนี้เดี๋ยวเอาเข้าอู่สีทำสีให้ละกันสำหรับฝากระโปรงกับกันชนเดี๋ยวเก็บสีให้นะครับมุดลงไปแล้วก็สวยงามใช้ได้นะฮะไม่มีชนหนักไม่มีน้ำท่วมไม่มีสนิมอะไร ภาพรวมแถบขวากันต่อเลยนะครับสีสันเจ้าของเดิมให้มาแถบนี้ก็ดูดีนะครับแถบนี้ดูแล้วไม่ต้องทำนะครับสวยเนียนตลอดทั้งแถบเพราะฉะนั้นแถบนี้เดี๋ยวขัดให้ละกันนะแต่เจ้าของเดิมเขาก็คงอาจจะเคยมีเก็บสีมาบ้างเล็กๆน้อยๆนะฮะ ตามการใช้งานนะฮะด้านหลังมีนิดนึงตรงนี้แต่ดูแล้วน่าจะขัดได้นะฮะไม่น่าเกลียดนิดเดียวนะกระบะ ตัวที่เป็นพื้นที่หลักนี่ยังสวยนะครับบันไดยังสวยนะดูดีเลยไปตามนี้มือจับตัวนี้เป็นโครเมียมนะครับแล้วก็เจ้าของเดิมให้ฟิล์มมาเรียบร้อยเลยนะครับเสาอากาศหัก ไม่เป็นไรเดี๋ยวซื้อเปลี่ยนให้นะครับรุ่นนี้ชอบมีคนมาดึงเล่นกระจกข้างเป็นโครเมียมนะฮะยังสวยดูดีไฟเลี้ยวอยู่ตรงนี้นะฮะหลังคาปีนขึ้นมาแล้วก็ พอได้นะครับมีขี้นกบางๆแต่ดูแล้วก็ไม่น่าเกลียดมีลักยิ้มหน่อยๆนะแต่ด้วยความเป็นรถกระบะสูงๆมันไม่ค่อยมีใครปีนอยู่นะเพราะฉะนั้นหลังคาขออนุญาตปล่อยผ่านเลยตามธรรมชาติไม่ต้องไปยุ่งอะไรนะครับล้อแม็กเนื้อเดิมลายเดิมนะฮะแม็กอลลอยสีเทาโดยรวมก็ถือว่ายังดูดีนะครับอาจจะมีถลอกตามขอบนิดเดียวแต่ดูแล้วก็ไม่น่าเกลียดครับอีก 90% ตรงกลางก็ยังสวยนะฮะยางเมื่อวานเข้ามาต้องบอกว่าไม่ค่อยสวยนะฮะล้นๆหน่อยอันนี้ผมเพิ่งเปลี่ยนให้เมื่อเช้าเลยนะครับเปลี่ยนให้มันยางใหม่แกะกล่องทั้ง4เส้นเลยของ Maxxis 700 Bravo All Terrain เลย นะครับเบอร์245 R16 นะครับเอ้ย70โทษ245 70 R16 เป็นยางใหม่แกะกล่องทั้ง4เส้นนะครับปี 2023 เพิ่งลงพื้นเมื่อเช้านี้โอ้โห ดอกสวยดอกเต็มดอกลึกดอกนิ่มใช้ได้อีก5ปีสบายๆซุ้มล้อสวยงามไม่มีชนหนักไม่มีน้ำท่วมไม่มีสนิมอะไร ด้านหลังกันต่อเลยนะครับด้านหลังก็จะเป็นดัมเบรกนะครับเนื้อแม็กด้านหลังก็สวยใช้ได้นะครับ ริ้วรอยก็ไม่เยอะถือว่าน้อยนะครับโดยรวมก็ถือว่าโอเคเลยนะครับยาง Maxxis เพิ่งเปลี่ยนให้เมื่อเช้าก็เป็นยางใหม่แกะกล่องปี 2023 ทั้ง4เส้น นี่เพื่อท่านผู้ชมเลยนะฮะใครได้ไปคุ้มๆเลยใช้กันยาวๆ5ปีได้แน่นอนแชสซีนะครับเพลาล้อซุ้มล้อสวยงามไม่มีชนหนักไม่มีน้ำท่วมอะไรนะครับรถแคปเปิดได้นี่ดูโครงสร้างง่ายนะครับเปิดมาปุ๊บก็เห็นเลยว่าด้านในน็อตเดิมหมดทุกตัวไม่มีถอดไม่มีกระชอกไม่มีขยับอะไร แห้งๆเดิมๆตัวเลขคมๆนะ เม็ดอาร์คสวยงาม ด้านหน้ากันบ้างนะฮะเสาหน้าฝาขวาฝั่งคนขับเม็ดอาร์คสวยงา ม ของนิสสันนี่แผ่นเบรกเขาจะอยู่ตรงนี้เลยนะครับนี่เปิดมาปุ๊บก็เป็นอย่างนี้เลยก็สวยงามเดิมๆนะฮะก็เลขตัวเครื่องก็จะเป็น YD25 DDTI ก็คือดีเซล 2.5 ลิตร ตัวถังนะฮะ MNTBC 2D ลงท้ายด้วย Z0067890 ผลิตและประกอบประเทศไทยนะครับด้านหลังกันบ้างนะฮะก็จะมีพื้นปูกระบะด้านหลังมาให้นะครับตั้งแต่สมัยออกจากโชว์รูมโดยรวมก็ถือว่ายังดูดีนะครับ กระบะหลังก็โอเคอาจจะมีริ้วมีรอยบ้างเล็กน้อยแต่ดูแล้วก็ยังใช้ได้อีกยาวนะครับยังสวยอยู่ด้านหลังมีไฟเบรกให้ด้วยมีฟิล์มมีไล่ฝ้าให้เสร็จสับนะครับ ไฟท้ายขวานะครับ โอเคมีแตกหน่อยหนึ่งนะครับเดี๋ยวเปลี่ยนให้นะฮะ ฝาท้าย เรียบร้อยดูแล้วไม่ต้องทำอะไรปล่อยเดิมๆเลย ซ้ายมีถลอกเดี๋ยวเปลี่ยนให้เช่นกันนะฮะซ้ายขวาเดี๋ยวเปลี่ยนให้กันชนหลังเจ้าของเดิมแถมให้มาอันนี้จริงๆตามสเปคโรงงานเขาไม่ได้ให้นะอันนี้เจ้าของเดิมให้มาก็ยังสวยนะครับขอบคุณมากไปตามนี้เลยมุดกันหน่อยช่วงล่างด้านหลังล้อไหลยังมีให้นะครับแหนบเชสซีเพลาล้อก็สวยงามเดิมๆไม่มีชนหนักไม่มีน้ำท่วมนะครับ ฝากระโปรงด้านหลังด้านบนพลาสติกมีถลอกหน่อยนะฮะแต่ว่าก็ไปตามสภาพเลยเพราะว่ามันเป็นรถกระบะสายบรรทุกอยู่แล้ว มันก็ต้องมีการใช้งานกันบ้างอันนี้ไปตามสภาพด้านหลังก็เดิมๆนะฮะตะเข็บแห้งๆซ้ายแบบนี้ขวาแบบนี้นะครับน็อตเดิมไม่มีขยับอะไรไปตามนี้เลยนะครับ ภาพรวมแถบซ้ายนะครับแถบนี้อมีบุบนิดนึงนะเดี๋ยวมีเก็บสีให้นะครับเดี๋ยวจบคลิปนี้ตรงนี้เดี๋ยวเคาะให้นะครับ บริเวณนี้ดูแล้วน่าจะขัดได้นะครับอ๋อมีบุบอีกนิดนึงโอ้อย่างละนิดอย่างละหน่อย <laughs> ตามสไตล์รถใช้งานนะฮะเพราะฉะนั้นชิ้นนี้อาจจะต้องทำไปด้วยเลยละกันนะครับทำไปนะครับแต่แคปดูแล้วขัดได้นะฮะชิ้นนี้ขัด ประตูขัดได้แก้มขัดได้นะฮะบันไดยังสวย กระจกข้างโครเมียม มีถลอกเบาๆแต่ไม่น่าเกลียดนะฮะนี่ไปตามธรรมชาติเลยละกันปล่อยไปมีไฟเลี้ยวให้นะครับมือจับโครเมียมนะครับมีฟิล์มให้เสร็จสับเลยล้อกันต่อนะครับ ล้อใช้ได้ครับหลังซ้ายก็สวยสมบูรณ์ไม่มีถลอกอะไรรุนแรงนะครับได้ยางใหม่4เส้นปี 23 จาก Maxxis ก็คุ้มแล้วนะครับ แชสซีซุ้มล้อสวยงามไม่มีสนิมไม่มีน้ำท่วมอะไรล้อหน้าจะเป็นดิสเบรกนะครับเนื้อแม็กด้านหน้าก็สวยสมบูรณ์ใช้ได้นะครับแล้วก็ยาง Maxxis ปี 2023 4 เส้นคุ้มมากๆใช้กันยาวๆซุ้มล้อสวยงามไม่มีชนหนักไม่มีน้ำท่วมไม่มีสนิมอะไร โครงสร้างกันต่อรถแคปเปิดมาแล้วซอกในน็อตเดิมทุกตัวฮะไม่มีถอดไม่มีขยับน็อตเดิมๆฮะสวยๆเลยนะครับ เม็ดอาร์คอยู่คร บ เสาหน้าซ้ายเม็ดอาร์คอยู่ ครบนะครับตลอดทั้งแนวซอกในเดิมหมดนะแก้มซ้ายน็อตเดิมไม่มีถอดอะไร ภาษีหมดพฤศจิกานะไปตามนี้ยังเหลืออีกหลายเดือนกระจกเดิมของนิสสันพร้อมฟิล์มรอบคันไปดูเครื่องยนต์กันเลยฮะไปมาดูขุมพลังเครื่องยนต์ของเขาเลยนะฮะเป็นเครื่องยนต์ดีเซล 2,500 ซีซี 163 แรงม้าพร้อมเกียร์ธรรมดา 6 สปีดอัตราสิ้นเปลืองก็ใช้ได้เลย 15 โลลิตรนะฮะประหยัดด้วยนะอันนี้ต้องวิ่งตัวเปล่านะ เป็นไมล์แท้ 40,000 โลโอ้โหห้องเครื่องสวยมากอ่ะแก้มขวาก่อนน็อตเดิมไม่มีขยับซอกในเม็ดอาร์คสวยงามแก้มขวาน็อตเดิมทุกตัวฮะไม่มีถอดไม่มีขยับซับในเม็ดอาร์คสวยงามนะเบ้าโช้คเป็นรุ่นนี้จะเป็นสีเทาขุ่นๆนะฮะแห้งๆเลยน็อตเดิมไม่มีถอดไม่มีขยับนะตัวถังมองลงไปแห้งสนิทคานหน้าเป็นสีดำนะครับรูกลมคมกริบ นะฮะคานหน้าจะมีพลาสติกบังเล็กๆน้อยๆอ่ะดูรูตรงกลางว่ายังคมด้านล่างคานล่างอะไรสวยเดิมเลยนะครับ ของเดิมโรงงานสวยๆผิวพรรณแห้งๆนะครับน็อตเดิมนะแบตเตอรี่ถ้าเกิน6เดือนจะเปลี่ยนเกินแล้วเนี่ยตั้งแต่ปี63ก่อนออกรถเดี๋ยวเปลี่ยนให้ครับ ลองแบตเตอรี่ด้านล่างยังสวยนะฮะคานซ้ายคานขวาคานกลางเดิมหมดทุกตัวน็อตเดิมทุกตัวเลยซับในเม็ดอาร์คเรียงตัวสวยงามแก้มซ้ายน็อตไม่มีขยับเบ้าโช้คซ้ายขวาแห้งสนิทนะฮะ นะด้านในนี่ยังใสมากฝากระโปรงก็ น็อตเดิมนะฮะ น็อตเดิมไม่มีถอดไม่มีขยับอะไรผิวพรรณด้านใต้แห้งสนิท นะครับกันร้อนยังสวยฝาโปรงแท้สลักนิสสันกลับด้านแบบนี้นะฮะสติกเกอร์เรียบเนียนทุกแผ่นเลย นะครับแนวซิลิโคนเดินตรงแนวสวยงามนะครับแนวซิลิโคนเดินตรงเป๊ะน็อตฝาโปรงเดิมทุกตัวโอ้โห กระบะ สายจอด 40,000 โล ห้องเครื่องสวยมากฟังเสียงเครื่องกันเลยไป เครื่องแน่นฟิตนะฮะไมล์ 40,000 โลนะฮะยังสวยยังใสยังเดิมมากๆเดี๋ยวไปดูภายนอกโดยสารกันมาดูภายนอกโดยสารกันเลยนะครับสเปคเดิมโรงงานจริงๆจะมันจะเป็นเบาะผ้านะฮะก็เหมือนเดิมไม่ต้องซักเสียเวลาผมหุ้มเลยแล้วกันเปลี่ยนจากเบาะผ้าเป็นเบาะหนังเทียมให้แต่ใช้สีเดิมนะฮะรุ่นนี้เขาจะให้สีครีมมาเราก็ทำสีครีมเดิมๆไปเลยเพราะฉะนั้นเบาะชุดนี้สวยใหม่สะอาดแน่นอนเพราะว่าเราหุ้มให้ใหม่เลยนะครับแผงประตูนี่ก็เช่นกันนะฮะตรงที่เท้าแขนของเดิมมันจะเป็นผ้าอันนี้ก็หุ้มเป็นหนังสีครีมให้ส่วนวัสดุที่เหลือก็ของเดิมโรงงาน นะก็ยังสวยดูดีใช้ได้นะฟิล์มเจ้าของเดิมให้มาเป็นไฮคูลก็ยังสวยด้านหลังแผงแคปก็ยังดูดี ตัวเบาะด้านหลังก็ ของเดิมก็เป็นแบบนี้แหละนะฮะแต่ว่าอาจจะฟองน้ำยุบๆหน่อยอันนี้ก็หุ้มให้ใหม่เช่นกันนะครับส่วนแบ็คหลังนี่ของเดิมโรงงานไม่ได้ยุ่งอะไรอุ้ยมีแอร์หลังให้ด้วย เจ๋งนะฮะ รถกระบะเป็นรถกระบะที่ใส่ใจทุกรายละเอียดจริงๆด้านล่างก็จะเป็นช่องเก็บของเล็กๆน้อยๆจะเห็นพื้นล่างว่าสวยเดิมเลยนะครับไม่มีน้ำท่วมแน่นอนนะครับแผงประตูหน้าซ้ายนะฮะก็สวยเลยนะครับเปลี่ยนจากผ้าเป็นหนังให้เรียบร้อยฟิล์มยังสวยแผงแคปยังดูดีนะครับสวยเลยนะครับด้านหลังก็สวยนะครับสวยหมดเลยนะครับมีช่องเก็บของเล็กๆน้อยๆโอเคนะครับ ตัวเบาะหุ้มให้ใหม่เพราะฉะนั้นกริปแน่นอนนะฮะเดี๋ยวไปลองขับกันไปมาลองขับกันเลยนะฮะคันนี้มีเจ้าของเดิมมีแถมบันไดมาให้เราด้วยขอบคุณมากเสียดายไม่มีมือจับแต่ก็รถก็ไม่ได้สูงจนเกินไปนะครับก็ขึ้นลงไม่ยากกุญแจเป็นแบบเสียบนะฮะตามสไตล์ตัว E กุญแจสำรองมีให้ครบนะครับ สตาร์ทขึ้นมาแล้วไมล์ 41,000 ซึ่งถือว่าน้อยมากนะครับสำหรับกระบะแอร์เป็นแอร์ธรรมดาปรับความแรงได้4ระดับ ปรับอุณหภูมิแบบ manual ความเย็นเย็นเหมือนกันนะครับมีไล่ฝ้าหลังให้ด้วย นะปรับทิศทางได้เล็กๆน้อยๆนะครับอ๋อไล่ฝ้าหน้าก็มีโอเคคอนโซลด้านหน้านะฮะรุ่นนี้จะเป็นพลาสติกสีครีม สีน้ำตาลก็แข็งๆโดยรวมก็ถือว่าใช้ได้นะฮะยังสวยดูดีแอร์แบ็กคู่พร้อมกับเบรก ABS ด้านบนมี power outlet ให้ด้วยเนาะอันนี้ดีเอาไว้ชาร์จมือถือแล้วก็วางตรงนี้ได้นะครับ ด้านล่างหน้าจอเจ้าของเดิมใจดีเปลี่ยนมาให้เราด้วยขอบคุณมากนะฮะเป็นจอระบบสัมผัส นะ เล่นอะไรได้มั่งเนี่ย ไหนดูก่อนแถมอะไรมาเดี๋ยว เล่น DVD ได้นะ SD card ก็ได้ USB ก็ได้ Bluetooth ก็ได้นะฮะเจ๋งขอบคุณมากเลยนะฮะ USB AUX อะไรครบเลยมีกล้องไหมเนี่ยขอดูก่อนมีกล้องให้ด้วยขอบคุณมากนะฮะ เห็นว่าสายน่าจะไม่ค่อยแน่นอ่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวดูให้แล้วกันนะฮะ ขอบคุณมากอุตส่าห์แถมมาให้นะด้านล่างนะครับก็จะมี power outlet ซ้าย มาให้ USB AUX มีให้ด้วยนะครับเกียร์ธรรมดา6 สปีดนี่หัวเกียร์ดูดีมากเลยสวยกริบเลย เกียร์1 2 3 4 5ถอยต้องกดหน่อยเอ้ย6มันมี6เกียร์6ก่อนแล้วก็ถอยอย่างนี้ถอย นะครับโอเค ร่องวางแก้วน้ำ2ร่องตรงกลางยังสวยดูดีเบรกมือแบบมาตรฐานรถกระบะนะฮะ แล้วก็ที่เท้าแขนเปลี่ยนเป็นหนังละของเดิมเป็นผ้านะฮะด้านในมี power outlet ให้อีกหนึ่งด้วยโอ้เยี่ยมเลยนะให้มาเยอะเลย พวงมาลัยไม่มีปุ่มอะไรนะครับก็มาเรียบๆวัสดุต่างๆก็ใช้ได้นะฮะ โลโก้อะไรยังสวยเนื้อพวงมาลัยนี่สวยเลยนะครับ ถ้าสำหรับรถกระบะแล้วเนี้ยบขนาดนี้ถือว่าหายากนะครับเพราะปกติรถกระบะใช้กันอุตลุดนะแต่คันนี้ดูแล้วกริบมากเลยพวงมาลัยปรับได้กี่ทิศทางครับเนี่ย ลงขึ้นลงขึ้น2ทิศทางนะขึ้นกับลง กระจกไฟฟ้า2บานคนขับออโต้1บานนะฮะเซ็นทรัลล็อกมีไหม ไม่มีเหรออ๋อมีโทษอยู่ตรงนี้เซ็นทรัลล็อกก็มีนะกระจกข้างปรับไฟฟ้านะ ปรับด้วยไฟฟ้าแต่ต้องพับด้วยมือนะสำหรับตัว E พับด้วยมือแต่ปรับองศาการมองด้วยไฟฟ้าก็โอเคนะมีร่องวางแก้วน้ำซ้ายขวาด้วยอันนี้ดีผมชอบ อันนี้ ใส่ใจรายละเอียดดี กระจกมองหลังตัดแสงสะท้อนด้วยก้านโยกนะฮะ แล้วก็เพดานมีไฟให้ด้านหน้าตกด้านหน้าดวงตรงกลางอีกหนึ่งโอเคเยี่ยม นะฮะที่บังแดดพลาสติกไม่แกะตามสไตล์ผู้ชายขับนะฝั่งขวาก็เรียบๆฝั่งซ้ายก็เรียบนะเน้นใช้งานนะด้านบนมีเจิมเบาๆฮะตามสไตล์รถบ้านเพดานสวย เป็นสักหลาดสีครีมก็ยังดูดีนะ เกะซ้ายมีอะไรให้ เปิดมาแล้วโล่งเลย ไม่มีอะไรให้เลยนะฮะคันนี้รถบ้าน2มือแต่ไมล์เนี่ยผมโทรเช็คนิสสันแล้วไมล์แท้นะครับ สำเนารถมาคันนี้โมเดลผลิตปี 2019 นะครับจดทะเบียนก็ 2019 ป้ายกรุงเทพรถ2มือรถบ้านชื่อบุคคลทั้ง2ท่านสีดำเดิมโรงงานเลขตัวถัง MNT BC ลงท้ายด้วย 67890 นะครับ Z006 7890 นะเครื่องยนต์ YD25 9002 69T ฮะดีเซล4สูบ 2.5 ลิตร 163 แรงม้าเดี๋ยวไปลองขับกัน ถอยไปก่อนนะครับถอยไปก่อน นะเจ้าของเดิมใจดีแถมกล้องหลังมาให้เราด้วยขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณมากถอยไปแล้วฟ้า พวงมาลัยก็ กลางๆนะฮะไม่ได้เบามากแต่ก็ไม่ได้หนักก็ตามสไตล์รถกระบะสายบรรทุก รถที่วิ่งทางไกลแบบนี้เน้นงานบรรทุกแบบนี้พวงมาลัยก็ไม่ควรจะเบาจนเกินไปกำลังดีผมว่าโอเคเหมาะสมกับตัวรถ firm ๆแน่นๆดี นะ วันนี้พื้นที่เราอาจจะจำกัดจำเขียนิดนึงนะลองอาจจะได้ไม่เยอะนะครับนิดเดียว เกียร์ธรรมดา6 speed นะฮะก็แรงและประหยัดออกตัวเฮ้ยพุ่งเฮ้ยพุ่งใช้ได้นะโอเคระบบเบรกก็ใช้ได้นะฮะเครื่องก็ยังนิ่ง นะครับช่วงล่างก็ยังแน่นนะครับ วงเลี้ยวกันหน่อยแล้วกันนะฮะกับรถกระบะยาวๆแบบนี้ก็อาจจะไม่ได้คาดหวังมาก นะครับอาจจะบานๆหน่อยนะดูว่าจะได้ไหมกับรถทีเดียวได้ไหม หรือต้องโยก เฮ้ยดูแล้วน่าจะได้นะครับ โอเคได้อยู่นะ เพราะส่วนหนึ่งมันขับหลังด้วยแหละนะมันก็เลยวงเลี้ยวจะแคบหน่อยโอเค ใช้ได้ใช้ได้ทีเดียวผ่านสบายเลยนะฮะ มีขนาดหักไม่สุดด้วยนะครับ อ่ะเพราะฉะนั้นเรื่องงานบรรทุกก็ดี นะวิ่งทางไกลก็เด่น นะฮะแล้วก็ออปชั่นให้มาก็ไม่น้อยนะครับ เรียกว่าเป็นกระบะคุ้มๆจริงๆนะครับในราคาย่อมเยาวกว่าแบรนด์หลักเยอะเลยนะครับเดี๋ยวไปดูกันเลยครับวันนี้ราคาเหลือเท่าไหร่กับ Navara ปี 2019 ใหม่แค่ 40,000 โล นะไปเรียกว่างานบรรทุกหนักนี่ต้องยกให้เขาเลยนะสำหรับรถกระบะจากค่ายนิสสันนะโดดเด่นในเรื่องของช่วงล่างที่แข็งแรงรับน้ำหนักการบรรทุกได้ดีนะฮะเรียกว่าช่วงล่างที่เกิดมาเพื่องานรับงานหนักบรรทุก โหดๆได้เลยนะฮะวันนี้เป็นปี 2019 นะครับปีค่อนข้างใหม่แล้วได้สีดำดูแบบนี้เลยฮะนิสสัน Navara NP 300 2.5E เกียร์ธรรมดา King Cab ใหม่ 40,000 คันนี้เป็นรถบ้าน 2 มือนะฮะดูแลรถดีทั้ง 2 ท่านเลยรับประกันโครงสร้างไม่มีชนหนักไม่มีตัดต่อไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วมเลขไมล์แท้ๆ 40,000 กิโลเมตรรับประกันซื้อคืนเต็มราคาครับรถใหม่ป้ายแดง 669,000 บาทนะใช้ไปแค่ 40,000 โลเท่านั้นเองนะวันนี้ครับราคาหน้าร้านเราขาย 379,000 บาทพิเศษกันไปเลยครับสำหรับคนดูคลิปนี้ซื้อเงินสดก็ได้จัดไฟแนนซ์ก็ดีราคาพิเศษลดให้เลยเหลือเพียง 359,000 บาท ทุบราคากันไปเลยลดกระหน่ำ Mid Year Sale เหลือเพียง 339,000 บาท และก็มี warranty ให้อีกด้วยฮะรับประกันเครื่องยนต์เกียร์กล่อง ECU และอะไหล่กว่า 179 รายการให้นานสูงสุด 1 ปีหรือ 20,000 กิโลเมตรพร้อมบริการช่วยเหลือฉุกเฉินฟรี 24 ชั่วโมงและเดี๋ยวก่อนออกรถครับผมจะรถเข้าสู่นิสสันเช็คระยะเปลี่ยนถ่ายของเหลวน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์เปลี่ยนไส้กรองให้ฟรี น้ำมันเต็มถังให้ฟรีแบตเตอรี่เป็นลูกใหม่ให้ฟรีเติมลมยางไนโตรเจนให้ฟรีแถมกล้องหน้ารถความคมชัดระดับ Full HD ให้ฟรีทำความสะอาดและรมควันฆ่าเชื้อโรคก่อนส่งมอบเช่นเคยนิสสันนาวาร่า NP 300 สีดำเกียร์ธรรมดาไมล์น้อยสุดๆ 40,000 โลไม่อยากให้พลาดครับ add ไลน์มาได้เลยด้านล่าง ID Line @19sp ค้นหาเป็นที่ของเราได้ง่ายๆเข้าไปใน Google Map พิมพ์ 19 ศิลปากรเราอยู่ถนนกัลปพฤกษ์เปิดบริการทุกวันถ้าต้องการเดินทางมาดูรถด้วยรถไฟฟ้า BTS ให้ลงที่สถานีวุฒากาศประตู 2 แล้วโทรหาทีมงานฝ่ายขายเดี๋ยวมีทีมงานไปรับไปส่งให้ถึงสถานีฟรี 19 ศิลปากรรับซื้อรถทุกรุ่นทุกยี่ห้อให้ราคาสูงมีรถเก่ามาแลกเปลี่ยนรถใหม่ได้ง่ายๆติดไฟแนนซ์ก็ขายได้ปิดบัญชีให้รวดเร็วทันใจภายใน 1 นาที รถเด่นเย็นนี้คลิปหน้าจะถึงคิวของรถรุ่นไหนนั้นฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดสั่นกระดิ่งให้กับช่องของเราด้วยนะครับวันนี้นัด 19 ศิลปากรรถมือ 2 ที่คุณวางใจขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับสวัสดีครับ สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า 8,000 คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา carforsure.com.